ได้จ้ะ
IG เรามันชื่ออะไรนะ
Hello
Hate Love Official
ซี Hello
ใช่ไหมแล้ว Hate Love Series Official
สวัสดีค่ะ มีคนมาแล้ว เย้
Hate Love Series Official
ร้องเพลง Taylor Swift It's never been mine สวัสดีค่ะหูมีคนดู
สวยค่ะ
3 จะ400คนแล้ว
Is that mean good?
Hello สวัสดีค่ะ It's never been mine
ตลกพี่เต๋อ
Yeah. I think
ทำอะไรได้บ้างครับต่อยกระทืบลาก
Hello Hello
and soft makeup
เห็นค่ะทุกคน
I
With the weather, it's
yeah, because it's very hot, right? And but I don't know why in Jakarta
พี่เก่งวรพงศ์สวัสดีค่ะ
pay a makeup artist
เบลเหรอ เดี๋ยวพาไป
and very
หา
makeup.
เบลแต่งหน้าอยู่
So like maybe they want
ส่วนฝนตาตีมากยัง ไม่มีขนตา
to be like the I pay for you, so I want the
ตอนนี้เราอยู่ห้องแต่งตัวกันนะคะ
like
เบื้องหลังงาน Evening Time with Fon Belle in Indonesia ยังไม่ได้ถามแฟนคลับเหมือนกันว่าทำไมตั้งชื่อนี้
At the first I start my career in
แต่อาจจะแบบ เป็นตัวย่อ
makeup, I'm very confused why people want
สวัสดีสาวอินโด
like very heavy and thick makeup.
What is that song
Like
of Taylor Swift
it's not very comfy, right? It's very
Somehow it's really like heavy.
คือเพลงอะไร
but yeah, I don't know. They love it.
อ๋อ เพลง Mine ของ Taylor Swift มีคนถามว่าจะไปไหนกันคะ ตอนนี้อยู่ที่อินโดนีเซียนะคะ มีงานแฟนมีตติ้งกันกับฝนเบล 500 กว่าคนแหละ เหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง1 ชั่วโมงก็จะไปเจอแฟนๆกัน เบลมีคนถามว่าสระผมหรือยัง
สาวลูกสาวเมื่อเช้า
ดีมาก อุ๊ยตา สวย วันนี้ฝนก็รอดูเฮดเลิฟเหมือนกัน เสร็จงานแฟนมีก็จะหาเวลาดูซีรีส์ หัวใจล้านดวง เน็ตแรงค่ะ Wi-Fi ดีมาก
เออเน็ตแรงมากแรงที่บ้านนะ
เน็ตแรงจริงป่ะ มีคนถามถึงเบล
ดาวเหรอ
ไม่ ในแฟนเพจพี่ฝนเอง นี่ครับ มีแผงคอเรากับกอซิล่า
มีแผงคอนะคะ
ปาที่ล่าเหรอ
นี่เห็นข้างหลังอยู่ มีคนอยากดู
We are on live on Facebook.
Facebook online, right?
Yeah.
Yes, on my fan page.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
โอ้ยตาโตมาก <laughs> เบลจะโตไปไหนดูตาพี่สิ
<laughs>
<laughs> ชวนเบลดูซอนด้วยวันนี้จะดูเราหรือเปล่า เบล
อ่าดู
กำลังจริงจังกับ นี่การแต่งตาไม่กวนดีกว่า อยู่เงียบๆอย่างเงาๆของเราฮึบ ถอดหมวกก่อน ฝนก็ยังไม่ได้ทำผมเลย ไกลหน่อยหนึ่ง หน้าดูขาวมาก ไฟแรง ฝากดูด้วยค่ะวันนี้ Hate Love ค่ะ ตอน 2 ทุ่มทาง LINE TV ตอนนี้กำลังฟังเพลงของ อินโดนีเซียอยู่เขาก็มี MV เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ สวยด้วย มีกี่โมงคะมีเริ่ม3 โมงค่ะ อากาศเย็นกว่าที่กรุงเทพนะสำหรับฝนตอนนี้ คือแฟนๆอินโดก็ถามว่าอากาศร้อนไหมแล้วก็แบบไม่เลยเย็นกว่าที่ไทยเยอะมาก นั่งเครื่องไปเมื่อคืนอากาศเป็นไงบ้าง ที่นี่เย็นกว่าที่ไทยค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ น่าจะแบบ20ปลายๆเนาะ
Is it too low?
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ดูในการ อะไรคะน้องขวัญน้องข้าวหอมหมอตั้งใจสอบนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทีมซอนนะคะ แวะมาทักทาย เพิ่งดูแฟนเดย์จบคืนนี้จะรีบกลับไปดู Hate Love ขอบคุณค่ะ ใครดู Hate Love อย่าลืมแท็ก Hate Love Series นะคะของ LINE TV ด้วย กลับวันไหน ทีมใครพูดสิ <laughs> ทีมซอน ต้องทีมซอนเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นไม่คุยด้วย นี่ขู่กันโชค มีคนถามว่าน้องฝนง่วงไหมไม่ง่วงค่ะ ฮัลโหลน้องแพร
พี่ฝน
จ๋า
เห็นที่เบลแชร์ซอนใน Facebook ว่า ที่ฉันบอกว่าแกแบบ
เธอ
bitchy look มากเลยอะ
<laughs>
คือหน้าตบมากอะ
ช่วยด้วยเบลจะตกฝน ธรรมดาเบลคือแบบ
ธรรมดาเหรอ
เบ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 
เบเบ
<laughs>
รอ on ก่อนรอตอนที่ on เมื่อไหร่ EP ไหนอะ
คืนไม่คืนนี้ก็จะเห็นพี่แหละอยู่ใน หลายๆ EP
แล้วแบบ bitchy ยัง
ไม่บอก คืนนี้เราดูสิไม่แอบถามได้ไง
bitchy look มากค่ะ
คืนนี้เบลแบบว่าแอบเอาตะปูมาโปยที่นอนฝนนะไม่ให้นอนด้วยนะ
เออ
เกลียดอะไรเบอร์นั้น
อินอินอิน
<laughs> อิน ทีมซอนนะคะ
แต่จากที่ดูอินแต่กับผู้หญิงว่ะ แบบปันปันของพี่ฝนอะ
เดี๋ยวพี่ให้500ไหมล่ะ
อะไรนะเออเออ
<laughs> ให้ 500
500ไหม
ซื้อโจแล้วหน่อย
เดี๋ยวรออ๋อ
เอาไปประมูลซื้อไปประมูล โอ้ไม่รู้จะเชียร์ใครดี ทีมซอนค่ะทีมซอนพูดเลย แฟนๆบอกว่าอย่าตบฝนนะเบล
ตบโชว์เลยเราเล่น
ดุจัง มีคนถามว่าซอนกับนานะใครแรงกว่ากันคะต้องดูสิคะไม่ตื่นเต้นนะ ไปดีกว่ายังไม่ได้ม้วนผมเลย อันนี้ม้วนตั้งแต่เมื่อวาน จริงๆตั้งใจย้อมผมให้สีมันเข้มแต่มัน ก็ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ยังอ่อนอยู่เลย
It's good.
สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ ทาคาชิ อยู่ชั้นสูงเห็นวิวไหม ก็เห็นตอนนั่งเครื่องมานะคะ ที่นี่แบบแสงสีมาก รถติดด้วย ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะ แฟนๆน่ารักมาก ได้เจอที่สนามบินอะไรเงี้ย ที่นี่เวลาเท่าไทยนะคะมีคนถามว่ากี่โมงแล้ว เอาละไปทำผมดีกว่าบ๊ายบาย